ข้างกัน10 account ให้ออฟโรดหมดเลยโอเค
เขาบอกว่าต้าอู่บวกออฟโรดเท่ากับแฟนกันค่ะ
ไม่จริงครับ ต้าห์อู๋กับออฟโรดบวกกับเวรกรรมครับ ควรทำยังไงกับเพื่อนที่ชอบสวนโพคู่ ship คืออะไรอ่ะ พ <coughs> ระเจ้าตากและใครเก็บคะ พี่อู๋เก็บครับ พี่อู๋และก็คืน
นึกว่ารักช่องวัน
อย่าแกล้งน้องบอส <laughs> ออฟโรดมีแฟนหรือยังครับ
ยังครับ
ยังครับ
เล่นกันไหมพี่โช
พี่อู๋คะ
พี่เจ้า
ปลาปื้มกับม้าเป็นต่อเป็นอะไรกันคะ
เอาเมื่อกี้เล่นอะไร
ต้องให้เขาแถลงการแล้วแหละ เรื่องของครอบครัวอู๋ขอไม่ยุ่งครับ วิ
พี่โชนึกว่ารักช่อง
Request request
อะไรอ่ะ
วัน
กดมาแล้วเหรอ ก็ไปนั่งไกลๆไปนั่งไกลๆเช่น
พี่อูไม่ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์อยู่นี่ไง
ไหน
เฟิร์สมาเร็ว
เราไปนี่
What's up bro เป็นสิวเหมือนกันเลยเหรอ
อุ้ยทำไมกล้องมัน
ไลฟ์ตรงเนี้ยนะ
ใช่
ปิดกล้องเรื่องฟิลเตอร์
อะไรอ่ะ เอารู้เสียงดังเลยอ่ะ
สวัสดีครับ พี่หูอยู่ไหนพี่
พี่อูอยู่ใกล้ๆครับพี่อูอยู่ที่ทำงานอยู่กับน้องเฟิร์ส
ลบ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  สวัสดีครับ
ไปไหน
ทุกคนสวัสดีครับ
ใช่ครับใหม่อ่ะ
สวัสดีครับแฟนคลับยอบโรสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รักยอบโรสครับรักพี่อยู่
รักเสือกด้วย
ฮัลโหลฮัลโหล
บ๊ายบาย
ฮัลโหล iPhone 12 Pro Max จ้า อะไรนะ
เฮ้ยผมเฮ้ยขอหน่อยดิทำไมอ่ะ
add น้องเข้าไปด้วยแล้ว pin ไว้ pin ไว้
พี่ก๊อฟเห็นพี่อู๋ป่ะ สวัสดีครับ ครับผมอ๋อไม่ทันละ
กดกี่ครั้งเดียว อ่ะ อย่าลืม follow IG น้องเฟิร์ส ขอหนึ่งคน
เริ่มไป
ฟิลเตอร์ไปสำคัญเลย มันใช่มันสะท้อนอยู่
มันอยู่ใกล้กันเกิน ขับรถเสียงมันสะท้อน ตายแล้ว
เอารถมาอยู่ในนี้แทนมา
เออเอาเป็นจอใหญ่ดีกว่ารถจอเล็กมันดูคับแคบ
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้พวกเรานะครับ ทุกคน 35 คนกำลังมานะ พวกเราก็เป็นแก๊งมาเช้าเอาออฟรถหายไปแล้ว มีคำถามก็ปักชื่อ IG ตัวเองไปเลยสิครับ <laughs> ใช่น้องเฟิร์สเก่งมากนะทุกคนนะ ก็อย่าลืมไปติดตามน้องเฟิร์สด้วยนะครับ ผมที่ IG geler.k นะครับผม
ขอบคุณครับ
อ้าวภู
เฮ้ย รีบใครอ่ะ
ดิพี่เอง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
คิมิโนโตะเลกูลันโน โอ้
บ้าเขาถ่ายดิผิดวิธีป่ะเฟิร์ส
เขาจริงๆเขาทายยังไงเฟิร์สดิปอะปกติเขาทายยังไง
เฟิร์ส
ไหนคาดหวัง อ๋อลิฟต์เลื่อนขึ้นโอเค ถ้ามีมุกก็จะตบมุกให้พาม
อ่ะ10 20 30 40 อ่ะ 10 20 30 40
30 40 10 20 30 40ผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเสือ
ชอบขึ้นลิฟต์
จะขึ้นบก
อะไร
คืออะไรอ่ะมันไม่เคยเล่นนะ
ผมไม่ชอบขึ้นลิฟต์
ผมไม่ชอบขึ้นลิฟต์
อะไรเอาใหม่ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
พี่ไม่ง่วงกันเหรอครับตอนเช้าเนี่ยพี่เล่นอะไรกัน
ก็พี่นอนพอออฟโรดทำอะไรเมื่อคืนอ่ะ
ดู
เออเราทำอะไรเมื่อคืนอ่ะ
นี่ฮาว
นอน
ยี่ฮาวพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้วแหละถ้าดีออเข้าก็ดีนะครับ
พี่กันดำทำไมมันไม่มา
เฟิร์ส10,000 ฟอร์แล้วยินดีด้วยนะไม่เขาพูดแบบยินดีด้วยนะ
เฮ้ย เขาดีใจลั่นบ้านเลยเมื่อวานเนี่ย
10,000 ฟอร์อ่ะก็ดีใจยินดีด้วยล่ะ
ตื่นมาแล้วแบบ10,000
ด้วยแล้วกัน
ฟอโอ้ my god yes
ยินดีด้วยแล้วกันนะ
ขอให้ถึงแสนไม่ไวครับ
ยินดีด้วยละกันนะ
ยินดีด้วยนะครับ
จับอะไรอ่ะเฟิร์สยังไม่เฟิร์สตื่นแล้วทุกคนลองไปฟังน้องเฟิร์ส cover เพลงไว้เพราะมากเลยนะครับ
ใช่เพลง
แล้วคือน้องอ่ะร้องด้วยเสียงสดไม่มี auto-tune หรือปรับ sound อะไรเลยเสียงน้องจริงๆโอ้ยอย่าหยิกดิ
เพลง เพลงกร
อย่า
เพลง
อย่า
กรครับอย่าลืมไปฟังนะครับผม
ทำไมชอบมีแต่คนแกล้งผมวะ
เพลงกรใน
ของภูธันวาครับ
ก่อนอ่ะ
ใน YouTube สนามเด็กฤทธิ์
นั่งไหน
Another story sad and true มีผู้ใจมามีผู้快到了等一下他在这里
YouTube สาม
你不快到了，等下太叫了。
了中文是吧？对啊
อ้าวก็พูดตามพี่อ่ะ
อ๋อ ถ้าพูดตามพี่ต้องบอกว่านี่ฮาว
你好
我爱你
我爱你
งาน
我的
ว่านี่
บตบกคืออะไร
我ตปก
วตบก
บกบต
บกบตคืออะไรอ่ะ
งานอบต
ไม่ใช่งานบอ
งานบิวตี้บล็อกเกอร์
บิวตี้บล็อกเกอร์เอ้ยทำไมเก่งจังวะ
แน่นอน
เราทำบ่อยเดี๋ยวเห็นปรับแป้งบ่อย
งาน
อุ้ย
อุ้ยอ้อยแซวหน่อยดีกว่าน้องภูปกติน้องภูเขาจะชอบมีแป้งพับเนี่ยทุกคนมาแปะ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 
ทำไมอ่ะ ใช่ แต่บูมคนหน้ามันหน้ามันง่าย
แต่ว่าพี่อู๋ก็คือหน้าสดตลอด
ผมก็น่าสนตลอด
โอ้ย
เพราะผมเป็นคนเดียวในรายการที่ชอบโดนด่าเรื่องฟิลเตอร์
ทำไมอ่ะ
เพราะผมเป็นคนไม่ทำไม่ใส่ฟิลเตอร์เลย
แล้วก็ไม่ใส่ฟิลเตอร์ให้เพื่อนด้วยเพราะว่าอู๋จะไม่อยู่ใน
ให้เพื่อนด้วย
story จีเฟิร์สเด็ดขาดนะทุกคนนะฮะ มาไลฟ์ตอนพี่ทำงานเลยอู้งานจริงๆก็คือมาให้กำลังใจครับทุกคน ไหนทำหน้าตาน่ารักสิ
เออ เฮ้ยไม่เห็นเลย
ไหนทำหน้าตาน่ารักสิ ไหนทำหน้าตาน่ารักสิ
ไลก็ย้อนน้องพลู
ไหนลองพูดทำหน้าตาน่ารักสิอุ้ย
เมื่อเม่งทำไม
พี่อู๋ว่าสงสัยว่าทำไมชอบใส่แมสสีชมพู
แม่ให้มา
จะซื้อให้ปีไหนแล้วนะ
มึงก็ใส่สามชั้นเอาสอง
มันน่ารักเกินไปอ่ะ
สองชั้น
มันต้องใส่พวก N95 ไหม
อ่ะ 10 20 30 40อ่ะ 10 20 30 40
เอาไหม ไอ้กวงเอาให้ถุงหนึ่ง
ประมาณ
มีบัตรเงินมีบัตรทอง
เอา ผมมีบัตรทองเอ้ย
นี่นี่
กู
ได้
ขอ
เอาใหม่ 5
ไปเลย
เออไป
4 3ไป
อ่ะ 10 20
10 20 30 40 10 20 30 40
อ่ะ10 20 30 40
ผมมีบัตรเงินผมมีบัตรทองผมมีบัตรรับรอง
ไม่แบบ30
เอ้ย20
เอาต่อเอาต่อ
นี่ ไม่เคยดูใช่ไหมล่ะ
เอาต่อต่อต่อ
10 20 30 40 10 20 30 40
ผมชอบขึ้นลิฟต์ผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเหนือ
ไม่ชอบขึ้นลิฟต์
อ่ะ
20 30 40 20
อ๋อเข้าใจแล้วพี่เล่นมา
อ่ะ10 20 30 40โอ๊ย โทรศัพท์ยิ่งแตกๆอยู่
อ่ะ10 20 30 40 10 20 30 40
อะไรต่อ
ไม่คนอื่นพูดดิ
อ่ะอะไรต่อ
ผมชอบขึ้นมดผมชอบขึ้นแมวผมชอบขึ้นแซว
แต่ผมไม่ชอบขึ้นแซว
ผมชอบขึ้นต้นสละอีฟ
ผมไม่ชอบขึ้นซิ้ว
ผมชอบรูดซิป
เออ
ได้ปะ
อะไรครับเนี่ย อะไรนะฮะมีบอกว่าหนูซ้อมเต้นแล้วคอเคล็ดทำยังไงดีคะไปนวด
ผมมีวิธีแก้ครับ
ยังไงฮะ
เวลาคอเคล็ดก็ต้องจับอย่างนี้ครับผม
แล้ว
อย่างนี้เลย
ไม่ถูกเวลาคอเคล็ดต้องทำแบบนี้แล้วทำอย่างนี้เบ้
โอ้ย พี่อู๋ทำอะไรอ่ะ
แทน
เป็นแทน
งง
รูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อ
อะไรอ่ะอุ้ย ทุกคนห้ามบูลลี่จี้นะฮะพี่เจลเล่นไปอย่าลืมไป follow IG First ด้วยนะครับ
ครับ
follow IG น้องภูน้องไดมอนด์ด้วยนะครับ
ภูธันวาครับ
นี่นะครับ 1,200 1,196 คนผมขอเพิ่มได้ไหมครับฟอผมได้ไหมครับ
ผมขอภูธันวาได้ไหมครับ
ใช่ อูขอคนละโหวตได้ไหมล่ะ
อืม
พันกว่าโหวตแล้วเนี่ย
คุณโหวตได้ไหมล่ะแต่ตอนนี้เขาปิดโหวตแล้วนะครับทุกคน
ไม่เขาปิด
ไม่เขาปิดไม่เห็นแล้วนะครับ
โชว์
แต่
โบ๊ะบะกันมากมีใครอยู่บ้างครับมีเป็นต่อเรียนอยู่ครับ
อย่าพินนะอย่าพินนะ
มีออฟโรดมีน้องภูครับพี่คิดค่าแอดนะ
จริงนะ
จริง
เท่าไหร่อ่ะ
มัน1,900วิวก็นาทีละพันนาทีละ1,179 บาท
ไอเอ้ยมันปักยังไงอ่ะ
มันเป็นค่า
ไม่เอาอย่ามาปักแทนกู
ขอได้ไหมอ่ะหมื่นฟออ่ะ
ไม่ได้อย่าพึ่งได้ไหมเอ้ยดูทำตัวด
เด็กๆทะเลาะกัน
ิ ไอ้ผู้
ขอได้ไหมหมื่นฟออะครับโอ้ย
ไม่ได้อีกนะอ๋อมันอยากได้ Casetify
ทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดคนฟอร์พูอ่ะถึง 10,000 มันจะได้เคสโทรศัพท์ Casetify ฟรี
จริงเหรอแล้วทำไมเราไม่ช่วยเขาล่ะ
ไม่ต้อง
เออทำไมไม่ช่วย
ภูรู้ไหมว่าปั๊ม
ขอบคุณครับ
เราไป ซื้อฟอร์อ่ะ
ซื้อฟอร์เพิ่มแบบ
ซื้อฟอร์ 1,000 บาทเนี่ย
ไม่เอาอยากได้คนที่แบบ ฟอจริง
กินชาบูอีกไหมไม่เอาแล้วครับ
กินชาบูกันอีกไหม โอ้ยกินทุกวันครับ เพราะพี่อู๋จะตัวอ้วนแล้วพี่อู๋จะกลับมามีแก้ม
ชีวิตติดกินชาครับ
ไล่
เออปิดสองคนเอ้ยพิมพ์สองคนได้เดี๋ยวพิมพ์สองคน
มันพิมพ์สองคนได้เหรอ
อ่า
ไม่พิมพ์ชื่อสองอันนะ
มันก็พิมพ์ที่สองคนในข้อเดียวอะครับ
ในข้อเดียว
ไม่ต้องแล้ว
เอ้ยอย่างงอนดิ
เฮ้ยอย่างงอนอย่างงอนอย่างงอน
ไม่ใช่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
เจอเปล่า
ทำอะไรกัน
พี่อู๋รู้จักเพลงติ้วแล้วนี่ไหมรู้จักครับ
กดกระพูกระพูกระพูเดี๋ยวเสียงมันสะท้อนในเฟิร์ส
เสียงมันสะท้อน
ผมไปแล้วเจอกัน
เอาไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม หัวจงใจไป
โอ้โห
ไม่มัน
เจลเลอร์จะหายไปอีก3 อัน
เฟิร์สตลกละ
เฟิร์สทำอะไรอ่ะ
ไป
ตลก
เร็วๆขึ้นมานั่ง
ฉี่
ขึ้นมา
เนี่ย
Q&A ไหม
ฮะ
Q&A
คือ Q&A นี่ย่อมาจาก
Q&A ย่อมาจาก question
And
and
อัน
แค่นั้นแหละ
answer
A ก็คือ and
อ๋อ
question and
คำถามและ
และ
ไม่ตอบ
ไม่ตอบด้วย
เอ้า
แล้วเน็ตอ่ะ
เป็นไร เป็นไร
โทษนะ iPhone 12 Pro Max แล้วเน็ตอ่ะ โทษนะ
5G ครับ 5G
เจ้าเอารถมาเป็นคนของใจคิดเท่าไหร่คะ แพง มาก พอแล้วค่ะน้องเฟิร์สพอแล้วค่ะ
For real คือน้องเฟิร์ส
แล้วพอหรือยังครับ
For younger
Q&Q
เป็นอะไรกัน
ถามอยู่งั้นไม่ตอบด้วยนะ
นี่รอแล้ว
ไปนั่งข้างนอกเสียงมันสะท้อน
กูปิดไมค์ได้
ปิดไมค์ได้ด้วยเหรอ
ใช่มันปิดไมค์ได้
เออว่ะ
ไอเฟิร์นมันทำ
แล้ว รู้เลยนะว่าเน็ตก็คือไม่สู้มาก
นั่น
นี่รอแล้วได้ละ
เสียงมันเข้าสอง
เอาแล้ววันนี้เลี้ยงข้าวเหรอ
นี่มัน
วันนี้จะเลี้ยงข้าวเหรอ
หลายมุมแล้วมีหลายมุม
หิวข้าวอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย นี่ครับสวัสดีครับเราอยู่กับกลุ่มไฟเออร์กันนะครับไฟเออร์ไฟเออร์
แล้วคุณสีหัวกลุ่มไปเขาเป็นอะไรกันผมไม่มีใครปกติเลย ไอ้บุญก็ไปดัดรอนมาแบบเป็นหัวใจ
พี่กระดาษ
พี่ไม่ได้ทำที่ผมปกติสุดแล้ว
เสียงมันเข้าเห็นปะ
แย่จัง
เอาดิ
พี่ผมปกติสุดแล้ว
ไม่เสียงมันเข้าอยู่ดีเพราะว่าไมค์มันสองอันยังไงก็ได้ยิน
แบบว่า
แล้วก็ปิดไมค์
อย่างไอ้หมีภูก็เป็นเดนแล้ว
ก็ปิด
จะมึงปิดแล้วนะ
ไม่คุยกันเลยอ่ะ
อะไรนะ
เดมอนไม่คุยกับพี่เลย ออฟโรดเปิดหน้าหน่อยค่ะ
เปิดแบบดู
เปิดอะเปิดหน้าเปิดหน้าอย่างเงี้ย
ห นึ่ ง
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง เฮ้
หน่อยหน่อยหน่อย
เปิดหน่อย
ไม่จริงๆก็คือเปิดหน้าหน่อยแต่เปิดละ
เปิดหน้าหน่อยเนี่ยเปิดแล้วครับหน่อย
อันนี้ไม่ใช่หน้านะพี่ว่าอันนั้นมันเหมือนแบบ อะไรนะเอามือออฟโรดเล่นแรงอีกแล้วไดมอนด์อยู่แล้วจะฟ้องไดมอนด์ออฟโรดเล่นแรงกว่าไดมอนด์
ครับ พี่มีอาวุธให้
ใช่ ใช่ครับ
เขาปาดคอมัน
แบบ
เล่นแรง
ออฟโรดชอบเล่นโอ๊ยสอก เอาละ
ปาดคอไอ้เฟิร์สก็คือหมุนยาวเลยนะ
น้องปูร้องเพลงกรหน่อยค่ะ ถ้าพี่ตายไปรอบโรดจะอยู่ยังไง
เฮ้ย
All my love is gone.
ไม่มีใครไปได้
Oh, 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 oh.
แล้วเฟิร์ส
เอ้ย
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เห็นหมุนอะไรครับ
เฮ้ย
ปิดไมค์
แล้วเน็ตเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฟิร์สเสียงดังเขาทำงานอยู่
เออไม่รู้เรื่องเลยสวัสดีครับพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
เฟิร์สไปไหนมาเฟิร์ส
แล้วเน็ต เฟิร์สโทษทีนะเราซื้อ iPhone เราไม่ได้ซื้อเน็ตหรอก ตอนนี้ iPhone เราก็ไม่ได้ใช้เน็ตเลยล่ะ คือ iPhone เก่าไงเนี่ย
ไม่เน็ตมันมีแล้ว
แล้วมันหมุนติ้วติ้วเลยอ่ะ
ไหน
ของมือไอ้ตื้อของมือว่าของ
ของพี่ของภูไม่เป็นเห็นไหม
อ๋อ
<laughs>
อ้าวแล้วของพี่อะ
อะไรอ่ะ
ปิดไมค์
พี่เป็นคนร้าย
ปิดแล้ว
ปิดไมค์
มั่ว มีภูมาแล้วนี่ไง
วันนี้ใครมาสายนะทุกคนต้องเลี้ยงสตาร์บัค
มีภูมาสายครับทุกคน
เลี้ยงสตาร์บัคที่คนละแก้ว
มีภูมาสาย
ผมเลี้ยงเองวันนี้ใครอยากกินอะไร
พูดเองนะ
โอ้ยเขาเป็นป่าเลยดิ
เออ
เธอพูดแล้วนะ
ว่าสั้น
เอาสิ
เธอพูดแล้วนะ
กินข้าวเช้ายัง
ได้
เดี๋ยวรอพี่ด้วย
ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เราซื้อ iPhone เราซื้อเอ้ย เราไม่ซื้อซัมซุงหรอไม่ได้เราซื้อซัมซุง A52s 5G เพราะระบบ Single Take
ผมอยากได้ ซัมซุงที่มัน
ไม่คือที่จะบอกไงเห็นว่าใช้ iPhone แล้วมันเป็นอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้น
เนี่ยพอไลฟ์แล้วมันกระตุกแบบนี้
ไม่ใช่ อยากได้ซัมซุงที่มันเปิดครับ
พอไลฟ์แล้วมันกระตุกแบบนี้นะครับ
ฟลิปซัมซุงไหม
อยากได้ซัมซุงอะไรนะ
iPhone เราเลยอยากได้ซัมซุง
Galaxy Flip ป่ะ
ใช่
ไม่
Flip
สภาพ
คนเราอ่ะ
ซัมซุง Galaxy A52s 5G
เขาไม่พูดหรอกเขาใช้จริงซัมซุง
สภาพ
ไออันนี้มันหัวเว่ย
ซัมซุง
หัวเว่ย
พูดไม่ได้ซัมซุง ซัมซุงชัดๆถึงแม้น้ำมันจะแตก โอ้ยเอา
เออโอ้
โอ้ย โอ้ยมีใครอยากโดเนทให้น้องไดมอนด์ไหมครับ
ของเฟิร์สอ่ะของเฟิร์สอ่ะเบาๆหน่อยดี
ครับ เราต้องปิดไหม
กูปิดมาอยู่
ปิดไอ้นี่ให้มันเบาๆ
เสียงไง
เรียบร้อยละ
เขาทะเลาะกันแล้วครับจริงๆเขาทำเพลงด้วยกันแต่เขาไม่ได้รักกันครับทุกคน
เออเขาไม่รักกันเขา
เฮ้ยวันนี้ลงเพลง
รักกันปอ
โอ้ ลงยัง
มีคลิปแล้วเตรียมลงแล้วเตรียมลงแล้ว
ทุกคนครับทุกคนครับวันนี้พวกเราลงเพลงนะครับ
ทุกคนครับทุกคน
อยากให้เธอรู้เฟิร์สภูครับ
อยากให้เธอรู้
อย่าลืมติดตามอยากให้เธอรู้เฟิร์สภูด้วยนะครับเฟิร์สกับ้ภูเป็นคนแต่งครับส่วนดนตรีกับการ
เย
mix น้องภูเป็นคนทำครับ
ผมก็ร้องไม่เหมือนกันครับ จริงนะจริงนะ
อยากให้เธอ
อยู่ใกล้กัน
เฮ้ยเฟิร์สเสียงเบาๆเลยดิมัน เหนื่อยโคตร เอาเฟิร์สเปิดไปทำไม
โอ้
ได้แล้วครับ ได้แล้วผมปิดใหม่แล้ว
อยากให้กระตุกอ่ะ
เออ
หรือเพราะเน็ตมัน
อ๋อเฟิร์สก็เฟิร์สเขารักบีก็ตอนนี้ไม่ใช่บีแล้วครับตอนนี้เป็นน้องภูแทน
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เล่น
ง่วงอ่ะ
เออไปเจอ
ตั้งแต่วัน
ได้
ใครสติดีที่สุด
เฟิร์สครับเฟิร์สตัดดีที่สุด
คอมเมนต์มันไม่เห็นอะไรแล้วอะ
ดูของภูมิไหมล่ะ
กูไม่เปลี่ยนเน็ตเหรอ คุณไม่เปลี่ยนเน็ตมีเสียงอะไร
อยากให้เธอลองรัก
พี่บีต้องมาแล้วแล้วผู้อ่านเป็นให้ก็ได้
เหมือน แรกที่เธอได้พบ
CF เสื้อพี่เจียวครับ
เอาแล้วเสื้อเฟิร์สไม่สวยตรงไหน
เฟิร์สสองใจอ่ะ ของบี เรือแล่นทุกลำ
ก็เฟิร์สไม่ได้เฟิร์สไม่ได้สองใจแต่ว่ามีแต่คนอยากแยกเฟิร์สขนาดที่เป็นต่ออยากแยกเฟิร์สเลย
ไปกันเองแล้วเหรอ shipper ไม่ต้องรับ
เรื่องต่อ
เฟิร์สเจ้าชู้
กูไม่รู้เรื่องเกี่ยวอะไรด้วย
เนี่ยพี่เป็นต่อก็อยากมารับเฟิร์สเหมือนกันน่ะ เนาะ
รู้ตามเป็นป่า
โอ้ยล่วงล่วงล่วง
ดูตามเป็นป่า
ใครซนสุดครับเฟิร์สครับ
พี่ต่อรับเฟิร์สไหมโอเคตามนั้นแหละครับทุกคน
อารมณ์เจาะ แนะนำตัวหน่อยครับทุกคน
โอ้โห
สวัสดีครับ
รู้เรื่อง
สวัสดีครับ
ดูวุ่นวายจังเลยค่ะใช่ครับ
อะไรนะ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เน็ตกู
คุยได้ปะ
พี่ออฟโน้ตหายไปไหน
ฮะ
หาฟังพี่ออฟโน้ต
เราอยู่นี่ เราเห็นคน
ไหนครับขยะครับ
เราเห็นคนไลฟ์กันเยอะแล้วครับ
พี่อูปัดโนติลงทีนึงนะอ๋อเขาบอกให้ปัดโนติลงทีนึงครับเนี่ย
ไม่ออฟโรด
เฮ้ย ยังไม่มาเฮ้ย spoil โชว์11 11หน่อยครับ
ดูสิ
ไม่ได้ครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ทำไมผมไม่โกน
พวกผมไม่ได้หล่อ
โกเลย
เพราะผมไปเดินรอๆอย่างเดียวครับพี่ออมรถพี่ออมรถอยู่ไหนอ่ะพี่ออมรถอยู่นี่อ่ะ
โกทำไม
ถอนหนวดกันอยู่ครับ
โอ้
อุ้ย
ย
อุ้ย
อุ้ย
คิมิโนโตะ
ไอ้โกนี่นะซิจิมานะคิโต
แล้วเราทิ้งโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
แตกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วเราทิ้งโทรศัพท์ทำไมอ่ะ
ครับ
เราทิ้งโทรศัพท์เราทำไม
จริงอะไรผมไปแล้วเมื่อกี้พี่จะขึ้นมา
แล้วสีผมเหมือนสีโทรศัพท์เลย
เมื่อคืนภูฝันว่า iPhone ภูอะ
บ๊ายบายไปละ
ตกตึก
ใช่เหรอ
เออ
เมื่อวานพี่ฝันเหมือนกันครับ
ฝันว่าอะไรครับ
มา